ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับพบกันอีกแล้วครับผมกับผมมาส่งเล่นหยาเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับพอกันอีกแล้วเด้อครับมันเอาอ่างสอส่วนลวดครับมื้อนี้พบปะกันมานานแล้วครับบ่ได้เจอกัน
เออ
มื้อนี้มาพอครับเบา อ่างสอส่วนลวด มื้อนี้ มีอาหารเมนูอย่างดีครับมื้อนี้
เอาก็มาแนะนำน้องชายหลานเนี่ย
แล้วบัดนี้ได้ได้ไปเชิญน้องไส้หลามา
เออ
เบาเต้เยี่ยมหวานมื้อนี้
อืม
เฮ้
เอ
เออเอาละสุดยอดบัดนี้
อน่า หากินเหล้า มาพี่น้องบ่บอกระยะห้างพี่น้อง
เออเอา
นะครับมื้อนี้มี
บ่เบาหยังห่างๆครับ
ลาบเป็ดเนาะพี่น้องอันนี้อ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวส่วนพี่บ่าว ลาบเป็ดพี่น้องอ้ำครับพี่น้องมื้อนี้ปาด ลาบสุกครับลาบสุกพี่น้องลาบสุกเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้หนังล้วนๆเป็ดปักกิ่งอย่างดีครับสั่งมาพิเศษเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ต้มพี่น้องต้มเปื่อยๆมา
นี่มากินอยู่กลางทงครับมื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้
ครับ อืม
เบา อ่างสอส่วนลวดจัดให้ครับมื้อนี้อยู่กลางทงเด้อครับพี่น้องอยู่เนี่ยทุ่งนา ข้างหลังนี่เป็นทุ่งนานะครับ
ทงหน้าผู้ใดพี่บ่าว
แบบอากาศเย็นๆสวยๆบ่ล่ะลมวือๆอยู่บ่ล่ะโอ้ลมมาคดีครับตัวนั้น
ทงหน้าผู้ใดก่อน
เอาบ่เว้าหยังให้ห่างเด็กครับ
ครับบุยพี่น้องบุยเออ
เหงาบุ้ย บุ้ยบุ้ยบุ้ย บุ้ยเบาเต้
เออ
ยิ้มบ่หวาน
<laughs> อ้างตำรวจเนี่ย
บ่างสอทนลวดเพิ่นว่า
เอาครับบานนี่เด้อนะครับอำอำเด้อบัดนี้
ระยะเพิ่น
โอ้ยแซ่บจังเนาะ เด้อบางสอสุรครับอำครับอำ
พี่น้องเขาตุย คำเขาคุยเลยพี่น้อง
พริกนี่มันมันตะเกียบพริก
โอ้ ปากว่าแหลกพี่บ่าว น้อง
โอ้ ครับหามือ
ไม่เอาไม่เหรอครับ
กินกับพริกน้อยเข้ากันขนาดแล้วครับโอ้สุดยอดพริกอะ
เอาวันพี่น้อง อืม
บุ้ยครับบุ้ยบุ้ย โอ้
ตัวตามมาโกกพี่น้อง
ทำยังไงอะ
มาเตะเขาบอกอย่างนี้จริง
เบาเจ๊ บอกยังไงเจ้าแซ่บปะ
บอกพี่น้องไหม
ไม่ได้ครับแต่ด้วยครับ
อืม
ไม่กินข้าวน้ำ
อืม
บ้างสอตัวรวดแซ่บปะ
แต่ด้วยครับ
ว้า
อ่า
ตัวน้ำโกโก้ครับข้าวอ่อนครับมันนี่โอ้ข้าวทา
ผู้ใดก็ถามนะพี่น้องเนาะถามหาบ่าวเต้ไปใส่นะครับเจ๊เต้หวานไปใส่ บ้าวอ่างสอสำรวจไปใส่นะครับมื้อนี้พ่อกันทุกคนนะครับพี่น้องเนาะ พ่อกันโอ้
โอ้
อ่ะบ่าวเดินหยาคุยเยอะบาดนะ
มัน
มักคุยนังพี่น้องเอ้ย
คักแต่เนาะ สุดยอดเลยวะ
ครับครับ
อืม อืมวาง อืม
โอ้ อำเป็ดเด้อครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งอำเป็ดอ่ะ โอ้ถือใจสอ อ่างสดส่วนลวดคักแต่ว่าเนี่ย อำเป็ดเดือดแดงใจวายพุ่นแล้ว
ไปบอกพี่น้อง
ฮะ เพิ่นก็สิเห็นอยู่ตัว โอ้
อืม อืม
อืม
เป็นไงบ้าง
โอ้สมชื่อเลย
รสชาติคือเก่าวะ อืม
บางสอสุรสสมชื่ออยู่ด้วย
อืม รสน้ำโคกพี่น้อง
อืม
สุดยอดครับ เป็นไงบ้างเจ๊
ครับ
เอฟซีถามหาดีใจบ่
ครับ
ดีใจฝากไงเลยพี่น้องเอ้ยน้องนุ่งน้องไส้นี่แหละบ้าเสียเตยิ้มหวานเนาะ อ่ะพี่น้อง
นี่ลาบสุกครับนี่ลาบสุกเด้อครับเด้อ
คุยครับยังไงลาบเป็ดพี่น้องอำอำ
ลาบเป็ด ลาบสุกครับ
ใบเลียนฟ้าพี่น้อง
ไปกิน เป็นไหมลอง
อืมเขาเอานี่ยังก็พอ บักเกียแกงให้ยังก่อน
บักแข้งขวา
บักแข้งขวา พี่ว่าว่า บักแข้งขวาวะนะ
บักแข้งแข้งกันละ โอ้
กรอบดีครับ
ข้าวอ่อนเด้อครับเด้อบัดนี้โอ้น้ำต้มมันเข้าคักเนาะ
พริกครับพริก
ลูกรถ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้
พี่เบ้า อำพี่น้อง อำไง
โอ้พริกน้อยเดียวให้มันจนพริกนู่น โอ้น้ำต้มเนาะ
นี่นะครับเมืองค้าครับ
อืม
ก็บอกเลยไหม
บ้า บอกกับพี่น้องเขาเนี่ย
โอ้
อืม
มาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
อืม
แฟนคลับทั้งหลาย
อืม
มาจวดน้ำกันมื้อนี้จวด
อืม
มาจวดน้ำบางสอสุรวดครับมื้อนี้โอ้จวดคักอีหลีมื้อนี้
พี่บ่าวลงมือเองได้เลยครับพี่น้อง
นี่พี่บ่าวอังลงมือเองเฮ็ดลาบเป็ดลาบ ลาบสุก
เขาท้าขนาด
ครับ อำครับมื้อนี้ บ่าวอังสอสุรวด จัดให้มื้อนี้ นี่ นี่บ่าวทรงเด็ดหยาแล้วก็ เต้น้องเต้ เยี่ยมหวานครับ
หวาน
มื้อนี้เรา
อืม
มื้อนี้เราได้ไปเชิญเรามากิน อำเป็ดกับลาบเป็ดโอ้ถือจิถือใจเราอยู่ที่เรา
คนน้ำโคกเลย
เราสดน้ำโกโก้ขึ้นไป
บ้า
โดนโดนพอเราทีหนึ่งตัวจะเป็นน้ำหาเห็นแต่ว่าเราไปเลาะทงอยู่ใส่บุ พอดีไปพ่ออยู่ กลางทงเลยไปลากมาเลยบัดนี้ บ่าวอ่างสอสุรวดไปลากมา
แฟนคลับจากประเทศนอกนะครับ จากประเทศนอกถามหาพี่บ่าวพอนะเพื่อนถามพี่บ่าวว่าพอกันโดนเพียงไหน
โอ้เป็นจังไดเนาะบ่พอกันดวนเราไปเล่ามาดวน อาจดวนสิพอกันมาแรงคือสิพอกันอีกอยู่ดอกเบิ่งส่งอยู่แถวแถวนี้แหละครับ
พี่บ่าว
พี่บ่าวอัง
พี่บ่าวหมอลำมานะ
โอ้เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง เป็ดเนี่ยมันเป็นตาแซ่บแต่เป็ดมันหน่วยๆ
บ้าวเต้เพียงไหนบ้าวเต้
จับแล้วครับ โอ้หลับเบิ่งครับ
เจ้าห้อง
เป็ดนี่มัน แซ่บเป็นน้ำแซ่บแต่เบิ่ง ตุยเลยครับ ตุยเลยพี่น้อง เอามือยัดเข้าไป ว่าเออ เดี๋ยวขี้มือมันไม่แซ่บครับเถอะ
โอ้พี่น้องบ้าวเรื่องยามักแบบนี้ไหม อย่าวางสังสีนะ
ครับยังไงครับอ่ะอ่ะ มันเล่น เออ สุดยอดเลย เราเตะยิ้มหวานนะ เป็นไงเพียงเพียง อย่าหายอ่ะกินแบบเพียง
ใบประกอบไม่ได้พี่เบา
โอ้ของแจบจนของมักจนใบบักกวาง
อืม อืมปลาข้าวอ่อน เนี่ย ข้าวอ่อนงามงามพี่น้องเลย ฟังพอดี
โอ้ทำกับขายดีเหมือนกัน
อืม
ครับ จวบ
อืม
จวบจวบ จวดพี่น้องจวดมันนี่เป็นวันจวดมื้อเนี่ย
พี่น้อง
โอ้มาดีครับแท้บ่าวทรงเรียนยาเพิ่นได้มาหา มื้อนี้ได้ขาเป็ดสู้เพิ่นกินได้มื้อนี้ครับ น้องเต้
อืม
น้องเต้ยิ้มหวาน บ่าวอางต่อสู่ลวด
อืม ผมมีพี่ถามหาปะ
เออสมอยู่ที่ถามหาว่าเนี่ยโดนๆพอกันเสียหนึ่งมันจะค่อย เรื่องกันตัวครับ มันจะค่อยคิดฮอดกัน โดนๆพอกันเสียหนึ่ง
ส่วนน้ำโคกพี่น้อง
โอ้จวดกัดจวด นี่กินเป็นกินมื้อเนี่ย
เขาเอิ้นเป็นหยังก่อนพี่เบา
เป็ดปักกิ่งดิ
ปลากิ้งจ้ะ
หมูบักขาวล้วนๆ
แซ่บบ่เป็ดปลากิ้ง
ครับครับครับ
แซ่บคักเดียว
อืม มันก็การบักพริกกระดูกบ่แซ่บบ่แซ่บ
ไปประกอบพี่น้อง
บอกพี่น้อง
อืมนี่ใบประกอบไม่กวางอืม
อืม
อืมโอ้
อืม
เจ๊เจ๊ยิ้มหวานนะฝากติดตามเราเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่น้ำกันมีสามก้อนเสานี่ละ
ม้วนม้วนม้วน เราสีลายๆเนี่ยเบ้าเต้เอ้ย ม้วน ใบยังไงแม่เอาน่ะ
ครับครับ
เนี่ยเนี่ยม้วนจังสิใส่ เออ
หวังสังสีแล้วพี่น้องเอ้ย พี่บ่าวแล้ว มักคนละอย่างกับบ่าวลิ้นหยาบ่าวลิ้นหยามักสดสดเลียดนะพี่น้อง
ครับครับวงเบิ้งกุ้ยครับมันนี่โอ้ลาบเป็ดนี่มันแซ่บครับ
อำเป็ด
ลาบสุกก็แซ่บตำก็แซ่บ
อืม
ถึงครับนี้ครับ อืม พอดีมันสวยด้วย
อืม
อืม
ลูกสวยพี่บ่าว
แต่ย่าสอบ บ้าวอังสอสุดล้วน
เพื่อตั้งให้ของสามเนาะ
โอ้ คือเราตัวของมันเป็นคนส่วนลวด
อืม
คนงงักงัก
โอ้ ผมสายายครับพี่น้องเอ้ย
เราเป็นคนกินมัวมามเราเลยเป็น
ก็เลย
ส่วนลวด
สรวจเจ้
อืมเราเป็นคนส่วนลวดด้วยหรอก ไปใส่ไปใส่เพิ่นไว้เอิ้นหรอกแต่ว่ายางไปกินก้อนรถ เราสอส่วนลวดเนี่ย
ไม่เอิญยากหรอกเจ้
ไปเอิ้นยาก
พี่น้องข้างในไปเห็นเล่าโตโรตล่าเอิญเราได้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องเงินแห้งหรอกส่งสิ่งไรเดียวแล้วก็ไปแล้ว
ว่าง่ายๆเราก็ไปแล้วแต่ เบิ่งกันตาเดียวเราก็เข้าใจแล้ว บ้าวางสอส่วนลวดเหรอ
เป็นไรป่ะ
โอ้น้ำต้มมันสุดยอดกันเด้อ
พี่บ่าว จูจ่าว่าตามตรง
นอตัวตัวเถอะปะนอตัวตัวเถอะ
เอ้ย โอ้บักพริกของแท้เด้พี่บ่าว
เออ
เจ้า
โอ้
ปลูกเองเลยติเนี่ย
พริกแน่นอนเลยโอ้พริกปลูกเองเด้เดี๋ยวหลัง บ้านน่ะ
เอ้ย
พริกขี้หนูคักๆเนาะ หาบ่พอแล้วมัน
อืม โอ้ เป็ดมันดีครับพี่น้อง
แต่ว่าพ่อที่ได้ขายครับบอกพริกพ่อได้กินเนี่ยครับ โอ้สุดยอดบอกพริกอะ
หักปะ พี่น้อง เอา
ข้าวอันบันโอ้
คาร์บอนก้อนไหนพี่เบา
ข้าวอันจะบาทนะครับผม
เบาเลียงยากันเอาตอนนี้ละ
มีม
พี่น้อง
ยิ้มโกกๆเลย โอ้สมสือ จอชวนลวดแต่ว่าไป กินตัวโกกอยู่โอ้ข้าวอันครับ โอ้
พี่น้อง ลูกชิ้นปลากับอ้ำเป็ด มาเริ่มพี่น้องนะ
โอ้หักเดี๋ยวเนาะ
บ่อเลี้ยงยามักสด นะครับ
แต่ว่าซอสส่วนลวดมักกุยปะ ซออ่างส่วนลวดมักกุย โอ้
บ่อเลี้ยงยามักสดต่อ
เขาเอิ้นบักเขียยังอ่ะเขือพ่วงเดี๋ยวครับแข้ง
ตั้งไหน อืม
บ้านเขาเอิ้นบักแข้ง
ขันกินป่นน้ำหมูนี่เพิ่นไม่บ้านเลี้ยงยากินน้ำเด้พี่น้อง คุยเบิดก้อนเพิ่น <laughs> สดกินก้อน อืม สดเรียกโกกพี่น้อง อืม สมใจอยากครับพี่บ่าว
โอ้บางสอสุดลวดกันไปกินอยู่ใส่เป็นเป็นอะไรสั่งเนาะ อยู่แล้วกินนะ
บ้าเตะเวงแดง
กิน
เตะเตะหวานเป็นไงเตะหวาน
สวดลวดพอไป
พี่น้องที่แข่งมาครับพี่น้อง
บอกน้ำพี่น้องเขาเนี่ย เอาเปิดใจความรู้สึกเนี่ยให้ถามแล้วว่าเอฟซีถามอะไรว่า บ้าเศรษฐีหวานหวานนี่
อืม
มีผู้สาวไปครับ
นี่เหรอครับ
โอ้ครับ
บ่ต้องบอกสื่อนะ
ครับ
เออเขาเก็บไว้ในใจเขามากผู้ใด
ครับ
อืม ขันเมื่อไรเราสมหวังอีหลีบ้านอย่างเงี้ยสิไปสู้ขอให้เราครับพี่น้อง น้องซ้ายหลาสุดท่วงเนาะ
ขอจะพ้นบ่ได้บ่เบาบางสอสุรวดขอบ่ได้บ่
ครับ
ปันในเปียง
ปันบ่ห่างน้ำเนี่ยเตีย
บางสอสุรวดบ่ทันมีเด้
โอ้
จังสิลากับปันให้เราได้ไหม เห็นว่าเราสวดลวดก็สิบ่ให้จักอันนี่ไหม โอ้ครับหาเลย
รดน้ำโกกพี่น้อง
สดน้ำโปกๆว่ะ โอ้ ไฟ
เป็นไง แต่ว่าบ้าวเล่นยาว่า <coughs> เป็ดนี่ ถ้าเป็นเรื่องต้มนี่ผมว่าสู้ตุนบ่ได้เลยสู้อูบ่ได้
อืมมันแสบแต่ว่านี่มันเป็นรายการ
อย่างนี้มันเป็นรายการครูกันครับมัน
ต้ม
ลาบเนาะพี่น้อง
อืมเป็นขัวต้ม
แต่ว่าบ้าวเล่นยาว่าอูเป็ดนี่สูตรบ้าวเล่นยานี่ หนึ่งในตองอูเลยครับพี่น้อง
ครับถึงหน่วยว่าโอ้ แดงใจไว้เป็นแต่แสบหวานถวยๆแต่เนาะ น่าข่อยบ่คักว่ะ
ดิ้นเตีย
ข่อยบ่คักว่าโอ้ข่อย
ฮะ
สดจากบาทในหน้าลาบนี่แม่ ใส่บักพริกหน่วยจากตัวตัวเบิ่งดู
โอ้ น้ำต้มเลยพี่น้อง
มองเลย ไปสดกินเบิดก่อนเบาเตะกับเบาดินหยากันนะนี่แม่ตัว ข่อยมามักสดครับแต่
สุดยอดขนาดเลย พี่บ่าว ครับเอฟซีถามนะพี่น้องเอิ้นถามทายทายทายอยู่นะพี่บ่าว
โอ้แฟนครับครับแต่ว่า
พี่บ่าวอ่างสอสรวดนี่แหละ
กลางทงครับมือ เป็นถนนใหญ่ครับมือ
ครับที่ถนนดำ เสียงรถอาจจะแห้งแน่กับขออภัยพี่น้องนะครับ
โอ้
อีกจะคำเนี่ยพี่น้อง บ่าวลิ้นยาก็เริ่มเนียนแล้ว
โอ้เยี่ยมสักเลยครับ บ้าอังสอสวด เยี่ยมครับ
โอ้ ข่อยก็เนียนแล้วล่ะพี่บ่าวเอ้ย ไปทำหลวงพ่อโกเขาจะข้ามคนมีบ้าง
สดลำนะเอ้ย
อืม
เตะ เบาเตะสดลาบนะ ฮะ สดมันหมด เดี๋ยวมันเหลือเฮา
จัดไป
สมเสือ
อืมบ้า น้องใต้ละ
มันสมเสือ
หลังครับบางเนี้ยครับ
เดี๋ยวมันเหลือ
อืม
เห็นแล้วมันต้องแซ่บกินมันหมด
อืมเด่นหูเด่นตาแล้วผู้บ่าวไหม
โอ้ เฮียหายไหมเฮียหายไหม
อืม อืมจะหายเด้อละ
มันเผ็ดอยู่เอา
ของหวานของข้าวเสร็จแล้วห้องไปกินของหวานต่อพี่น้องวันนี้ครบสูตรครับ มายามพี่บ่าวเนี่ยต้อง เตรียมลูกยางมาให้เรากินครับเราอยากยัง
โอ้ โอ้พริกนี่คือคักตัวพริกนี่เหี้ยแตกเหี้ยแตกเลยบ่พริก
โอ้ สุดยอด ฮะ ของข้าวไปพอแล้วเนาะ
โอ้พอแล้วพอแล้วบัดนี้
เนาะเจ๊เจ๊ เออพอแล้วมันนี่จะกินของหวานมาเนี่ยเวียดไทย เอาทีมงาน
ตรงนั้น
อืม เอาถาดออกไปนะ
ถัดถัดหน้าบ้าวเตะ
มาพี่น้องวันนี้ของหวานมาเนี่ย อ่ะ
โอ้ โอ้บาทนี่
เอามาเนี่ยเจ้าเปียงไหน
อืมครับ
เอาพี่บ่าวเรียกก่อนเลยให้โอกาสพี่บ่าว
โอ้เอาบักนี้ไงเราค่อยอ่ะ
พี่ไงมู บักไงตีบ่าวเรื่องหยาของสิเด้ออย่าว่าสวดรวดเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ กินกินข้าวแล้วมันกินหวานมาขักแท้พี่น้องเลยบัด
เออ
โอ้
เบิ่งพี่น้องแตงโมแช่เย็น
เอา
บุ้ยพี่น้องบุ้ย
เอาบุ้ยบุ้ยจวดจวด โอ้ โอ้บ้าขอจวดลวดกินเป็นตะไนเหรอ
หวานครับพี่น้อง
โอ้ยมถือเราเสียงเนาะ บางจอตัวเลยนะ
คิดฮอดสมัยไปหาหลักแตงเนาะพี่เบา
อืม ว้า โอ้สมดุล อืม
คักขนาดเลย เอ้า
บางก็เลยกินกันเหรอ
เดี๋ยวอีกวะ โอ้เจ้าคนมาของหวานเนาะ บ้าวลิ้นหยามาของหวานเลยพี่น้องกินเขาแล้วว่าได้กินของหวานอยู่ว่าได้
โอ้ ไอ้สุดเด็ดเนาะบางสุดเด็ดกัน กินหมูมามกันนะเนาะ เออ เอา
เอาถูกว่า
โอ้
ก็จะเบิดข้าวแล้วเนาะ
หวานก็
อ่ะ
หวานก็หวานก็แซ่บแล้วครับบักแตงโมหันโอ้มาแซ่บกันแต่ว่ากิน
ครับ
คือสูว่า
ข้าวแล้วมากินหวานนะ
อันนี้สูว่า
เดี๋ยวใจเย็นโอ้ยกินข้าวเลย
เดี๋ยวจะกำถามยังมันนาน
โอ้ยมาเล่นหยาก็สร้างว่าเสียเตียยิ้มหวานนะ
เอาเอา เอาเลย
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอสมควรนะครับ ก็แสบอยู่แสบบ่
ครับ
ครับจับจับมือ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามเราชมนะครับบ่าวลิ้นหยา
บ่าวอ่างสอสลวดครับมื้อนี้
เออ
บ่าวเต้บ่ไป
เสียเตี้ย
นี่ครับ
เสียเตี้ยยิ้มหวาน
ยิ้มหวานครับ
เออนะครับเราขันสุดแซ่บนะครับ
อืม เอา พอ สมควรแล้ววันนี้เอามาเนี่ย
ฝากพี่น้องเนี่ย
ฝากพี่น้องนะครับมื้อนี้
พี่บ่าว
สอสลวดตัวบ่าวอ่างสอสลวดมื้อนี้ได้ส่งได้เชิญ เบาทรงลิ้นหยาและน้องเต้เจียมหวาน
ครับ
มากินลาบเป็ดอยู่หลังบ้าน
ดีใจบ่
ไอ้อ่างสอสลวดมื้อนี้โอ้ภูมิใจหลายน้องน้องมาหาภูมิใจหลาย
น้องนงมาหา นะ
โอ้หลานเด่นมาหาก็ดีใจอยู่ดอกจังเบาเต้นี่โอ้ตัวที่น้ำหาเราเห็นเด้อครับมื้อนี้ ได้ไปญาติเราอยู่กลางทงแลนไล่เอา เราบ่รู้ว่าสิเสื่อนตัวเรามาเราได้ไปไล่เอา เออมื้อนี้เบา อ่างสอส่วนลวดก็ขอบคุณหลายๆครับเบา ทรงเรียนหยา
ครับ
และเนาะละน้องเต้เยี่ยมหวาน
ครับเอาเสเต้เสเต้บอกกับพี่น้องเขาเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ครับ
เออบอกว่าเนี่ยมีความรู้สึกไง
ยึดตามอยู่ครับ
มายามพี่บ่าวเขา
อย่าพี่เปา
เออ เป็นไงดีใจบ่
ดีใจครับ
กินฮอด เอฟ ซี บ่
เอฟซีครับ
เอาให้เพิ่นเบิ่งกันนะ เอ
เออ
อนี่พี่น้องเขาอยากเบิ่งหม่องนี้ละเนาะ
อืม
ดีใจแห้งฝากพี่น้องที่ล่ะฝากฝากพี่น้องนะ
ฝากฝากพี่น้อง
ฝากพี่น้องติดตามช่อง
นี่คร
ช่องตามั
บ
อ่า
กดกดไลค์กดแชร์อย่างใบบาไปเถอะ
กดแชร์ด้วยครับ
เออ
เออบ้าวเตี้ยยิ้มหวานครับวันต่อ
ยิ้มหวานครับ
ครับพี่น้องที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ติดตามนะครับพี่น้องสำคัญคือกดติดตามและ กด ซับสไครบ์เฮาเนี่ยแหละแล้วกดกระดิ่งนะพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าบ่าวทรงลิ้นหยานะครับในทางช่องลิ้นหยาพาแสบเนาะ
ครับผมเออ
มีกำลังใจเฮ็ดต่อ มื้อนี้ผมบ่าวทรงลิ้นหยาพร้อมด้วยทีมงานนะครับ อ่าขอลาพี่น้องไปก่อนพ้อกัน อี พี หน้า สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
บ๊ายบายยี่เนี่ยเออ
บ๊ายบาย